ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญหลวงพ่อบุญมี วัดเขาสมอคอน จังหวัดลพบุรี จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ถูกจัดสร้างขึ้นในงานพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ลักษณะเป็นเหรียญอาร์มพิมพ์หันข้างมีหูในตัว ด้านหน้าเป็นรูปคล้ายหลวงพ่อบุญมี ด้านหลังเหรียญจารึกอักษรว่า วัดเขาสมอคอน ด้านล่างของเหรียญจารึกอักษรว่า พระครูอาทรสิกขกิจบุญมี ด้านหลังเหรียญเป็นหลังยัน ด้านบนมีอักษรว่า ที่ระลึกงานพิธีพุทธาภิเษก ส่วนด้านล่างจารึกวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหนึ่งสาม การจัดสร้างมีด้วยกันสามเนื้อคือ หนึ่ง เนื้อทองคำ สอง เนื้อเงิน สาม เนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลและไม่ชุบ พระครูอาทรสิกขกิจ หรือหลวงพ่อบุญมี อิสโร อดีตเจ้าวาดวัดเขาสมอคอน จังหวัดลพบุรี เดิมชื่อบุญมีจันแจ่ม เกิดที่บ้านเขาสมอคอน อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี เมื่อวันพฤหัสบดีที่ แปด กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ตรงแรมเก้าค่ำ เดือนสาม ปีกุล บิดาชื่อผู้ใหญ่ต้น มารดาชื่อนางทองม้วน เมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์จึงอุปสมบทณพัทธสีมาวัดมุจลิน ตำบลโคกสลุด อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม โดยมีพระครูสังวรโสพล หรือหลวงพ่อสาย วัดพยัคฆาราม หรือวัดเสือ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการผ่อง วัดมุจลิน เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการแขก วัดหนองมน เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ท่านได้รับฉายาว่า อิสโร หลังจากอุปสมบทแล้ว หลวงพ่อบุญมี ได้กลับมาจำพรรษา อยู่ที่วัดเขาสมอคอน เพื่อปฏิบัติกิจตามหน้าที่ของศิษย์ที่มีต่อพระอาจารย์ คือ พระอุปัชฌาย์กง พระเกจิชื่อดังแห่งเมืองลพบุรี เมื่อบวชได้ห้าพรรษา พระอุปัชฌาย์กงก็มรณภาพลง หลวงพ่อบุญมีจึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าวาดสืบต่อมาจนกระทั่งมรณภาพ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่